สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง LUXER นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับวันนี้เป็นเครือข่ายของ AIS นะครับวันนี้นะครับมีทั้งหมด หก ตัวนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมในต่อๆไปนะครับซึ่งวันนี้เรามีทั้งหมด หก ตัวนะครับผมก่อนอื่นเลยฝากกดติดตามให้ถึง หนึ่งพัน ผู้ติดตามก่อนสิ้นปีนี้หน่อยนะครับนี่คือเป้าหมายของผมและก็กำลังจะสำเร็จนะครับตอนนี้ตอนที่ผมถ่ายคลิปนะครับผม เก้าร้อยหกสิบแปด ผู้ติดตามแล้วนะครับผมผมคิดว่าตอนที่คลิปนี้ on air อาจจะ กำลังจะถึงหรืออาจจะถึงแล้วก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมโอเคหนึ่งนะครับผมไม่ควรมีตังในซิมเพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับหรือเท่าที่ตามที่ผมแนะนำก็คือแนะนำใช้ซิมสำรองนะครับซิมสองซิมที่เราไม่ใช้งานเป็นซิมหลักในการใช้เน็ตใช้โทรเนี่ยนะครับในการสมัครรหัสเน็ตของวันนี้นะครับผมสองนะครับผมใส่ให้ครบทุกตัวนะครับรหัสเน็ตทุกตัวเนี่ยมีเงื่อนไขนะครับถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตฟรีก็จะสามารถใช้งานได้นะครับแต่ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตฟรีก็ไม่จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมโอเคก็ก่อนที่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมรหัสเน็ตตัวแรกกันเลยนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวแรกนะครับผม ดอกจัน ห้าห้าศูนย์นะครับ ดอกจันสามสามห้าสี่สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามสามห้าสี่สี่เหลี่ยม สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับสามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับผมตัวที่สองนะครับ ดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามสามห้าหนึ่งสี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามสามห้าหนึ่งสี่เหลี่ยม สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ตัวที่สามนะครับดอกจันห้าห้าศูนย์นะครับดอกจันสามหนึ่งสามสี่เหลี่ยม สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับสามร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามหนึ่งสามสี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้สามร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับผม แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่สี่นะครับดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดเจ็ด ศูนย์ห้า สี่เหลี่ยมนะครับ สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับห้ากิกใช้งานได้สามสิบวันนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าสี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ห้ากิกใช้งานได้สูงสุดสามสิบวันนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นตัวที่ห้านะครับสำหรับตัวที่ห้าดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามสามห้าศูนย์ สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับไม่อั้นนะครับใช้งานได้หนึ่งวันนะครับผมดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามสามห้าศูนย์สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ไม่อั้นใช้งานได้หนึ่งวันนะครับผมแล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่หกนะครับตัวสุดท้ายนะครับดอกจันห้าห้าศูนย์นะครับดอกจัน สามหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับไม่อั้นนะครับใช้งานได้หนึ่งวันนะครับดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ไม่อั้นใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับรหัสเน็ตฟรีของ AIS ก็จบลงไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็มีทั้งหมดหกตัวก็จบลงไปแล้วเนาะโอเคครับผมก็แนะนำนั่นแหละนะครับผมก็ไม่ควรมีตังในซิมนะครับเพื่อป้องกันการโดนหักเงินแล้วก็แนะนำว่าใส่ให้ครบทุกตัวดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมหากทุกคนอยากได้รหัสเน็ตฟรีตัวไหนเนี่ย ก็ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับอยากได้ของเครือข่ายไหนคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปหรือถ้าอยากได้แบบย่อยๆผมแนะนำว่าให้ดูในคลิปสั้นนะครับคลิปเรียวเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือทาง YouTube คลิปสั้นเนี่ยนะครับ ผมจะลงรหัสเน็ตทุกๆหนึ่งตัวนะครับเป็นแบบคลิปสั้นให้เลยอันนั้นก็จะ สามารถใช้งานได้แบบทันทีทันใดเลยนะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม